สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษกันก่อนเลยครับ มีตันคินดอนนะครับเอาชนะทางด้านของวิมเบิลดันไป1-0ซันเดอร์แลนด์พ่ายกับทางด้านลินคอนไป1-3และทางด้านโบตันนะครับพ่ายกับทางด้านวีคอมไป0-2ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเลดดิ้งครับพ่ายกับทางด้านฟูลแลมไป0-7ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีเตะ1คู่เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะทางด้านแบรนท์ฟอร์ดไป4-1สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับเซาท์แฮมป์ตันนั้นอยู่อันดับที่11ครับ20นัด24แต้มส่วนแบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ13ครับ20นัด23แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกันโชเซียอิตาลีนะครับกายาลีเอาชนะด้านโบโลญญาไป2-1สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับทางด้านโบโลญญานั้นอยู่อันดับ12ครับ20นัด27แต้มส่วนทางด้านกายาลีอยู่อันดับ18ครับ21นัด16แต้ม โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ